สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ มากินผักซื่อๆเว้าหยอกมื้อนี้มานำเมนูเสนอ ตำกุ้งจ้ะยั่วๆจ้ะทุกคน มาบ่ข่อยบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อ เพราะว่า Facebook ข่อย ถูกบล็อกจ้า ถูกบล็อกบล็อก7วัน7มื้อ7คืน พี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กเฮาเล่นตลอด จนบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานทุกคน7มื้อบล็อกแบบสวยๆงามๆนี่มาลุยกันเว้าหลายยายห่างมือล้างเรียบร้อย กุ้งนี่ ข่อยแช่น้ำเกลือ แช่โซดาไปเรียบร้อยแล้วค่อยมาตำดิบๆสดๆจากฟาร์มว่าซั่น มาลุย แซ่บ บ่มีผักกับหลายผักกับส่ำนี้มื้อนี้ พอได้บ่ได้ไปตลาด FC ก็ได้เพิ่นบอกว่ากินคำใหญ่ๆได้เจ้ว่าซั่นมันจังแซ่บว่าซั่น ปากข่อยใหญ่ส่ำนี้มันก็ได้ส่ำนี้นะทุกคน <laughs> ปากข่อยมันน้อยแต่โตข่อยมันใหญ่เซ่อๆว่าซั่น ข่อยกินคำใหญ่อยู่แต่ว่าข่อยกินบ่ได้ปากข่อยมันน้อย กินข้าวซะนำ หิวข้าว ยังบ่ได้กินข้าวเทื่อ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ตำกุ้ง สดๆ โคตรแจ่ม เข้าท่าอยู่ มีไผถึกหวยบ่มื้อวานนี่พี่น้อง ข่อยจังมันซุยหน้าซุยหลังอยู่ ซื้อ34ออก37โอ้ย ซื้อ7 74ออก73เป็นจังใดล่ะบาดเนี่ย แซ่บๆ บ่ถืก ซื้อกิน แม่กินเฮา เฮาเสียเงินคือเก่าว่าซั่นล่ะ ว่าสิบ่ซื้อล่ะ บาดมันสิออกก็ซื้อคือเก่า เว้าหลายยายห่าง พอได้ลุ้นเนาะ อื้อหือ อื้อหือ เฟซก็ถูกบล็อก ติ๊กต็อกก็บ่เห็น แบบว่าการมองเห็นนะ บ่เห็น บ่จักเป็นอิหยัง ระบบ บ่ได้ลงหลายมื้อ คึดฮอดคือเก่าเด้อ แซ่บแซ่บ แต่ว่ากินบ่เบิดดอก กุ้งนี่นะ โลครึ่งพุ้น ซุมเจ้า เฮ้ย กินแต่ครึ่งโลพอ เหลือโลหนึ่งเอาไว้กินต่อ <laughs> มันกินบ่เบิดบาดเดียวนะ ผู้เดียวกินนะ บ่มีคนกินนำเด้อ เพราะเฮาบ่ให้เขากิน แซ่บ คำสุดท้ายพี่น้อง อำลาพาจาก คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวดๆ คือเก่า บุญบ้านเฮา บ่เบิ่ง บ่กดไลค์ บ่กดแชร์ บ่ติดตามบ่ได้เด้ ต้องช่วยกัน ฮักกัน อย่าลืมไปกดซับสไครบ์ กดติดตามนะจ๊ะทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้า บาย